คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus วันนี้ได้ข่าวว่ามีเมลมา2เรื่อง
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ต้องบอกพิเศษนะ เป็นไง เคยเล่าเมล2เรื่องไหม
ไม่แต่ของหนู
จำได้เรื่องเดียว จำได้ทีละเรื่อง อันนี้2เรื่อง
สองเรื่อง
ยาวหรือเรื่องละชั่วโมง
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นสองเรื่องสั้นค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ จะ
เอาเรื่องไหนก่อน
เอาเรื่องคุณยายชั้นสองก่อนค่ะจากคุณนัทค่ะ
คุณนัทนะคุณยายชั้น2นะ
ใช่ค่ะ
มาเป็นยังไงเรื่องนี้
ค่ะก็ก่อนอื่นขอบอกว่าที่เล่าเรื่องสั้นวันนี้นะคะก็เพราะว่าหลายคนถามเข้ามาเยอะว่า เรื่องของหนูสั้นเรื่องของผมสั้นจะส่งมาได้ไหมอะไรเงี้ย ส่งมาได้หมดเลยค่ะเดี๋ยวทีมงานก็จะรวบรวมแล้วก็มาเล่าแบบนี้นะคะ
คุณมันฉลาดไงคนอื่นเขาเอาเรื่องยาวไปคุณก็เอาเรื่องสั้นน่ะคุณมันฉลาด คุณนิชาพัฒน์ผมรู้ไตคุณ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เชิญ
เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของคุณนัทนะคะชื่อเรื่องว่าคุณยายชั้นสองค่ะ เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ ปี2019ก็ประมาณ6ปีค่ะเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ครับ
คุณนัทเนี่ยเขามีสามีเป็นชาวต่างชาติเนาะเขาก็เลยต้อง ย้ายไปอยู่ที่นู่นกับสามีอะนะคะ แล้วก็เขาก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนค่ะ ทีเนี้ยค่ะเป็นธรรมดาที่ เด็ก ฝรั่งอ่ะเด็กเมืองนอกอ่ะเขาจะลงที่จุดจอดรถบัสอะนะคะแล้วก็
ครับ
เดินเท้านิดนึงเพื่อไปกลับบ้านเขา ทีเนี้ยค่ะ คุณนัทเขาก็ใช้ชีวิตประจำวันไปตามที่เขาทำอะนะคะ
ครับ
และเขามักจะได้ยินลูกของเขาอะค่ะลูกสาวเขาพูดประมาณว่าคุณยายบ้านนั้นน่ะใจดีจังเลยหรือไม่ก็หนูเจอคุณยายอีกแล้ววันนี้คุณยายยิ้มให้ด้วย พูดอย่างเงี้ยเป็นประจำแต่คุณนัทเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรอะนะคะเขาก็เด็กอะนะคะเขาเจออะไรมาเขาก็มาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะคุณนัทเขามีธุระในเมือง ซึ่งเขาไปถึงเนี่ยเวลาพอๆกับที่รถบัสของลูกสาวเขาจะถึงพอดีเขาก็เลยรอลูกสาวเขา
ครับ
เพื่อที่จะได้โอเคเดี๋ยวเดินกลับบ้านพร้อมกัน พอลูกสาวเขามาถึงปุ๊บ คุณนัทก็รอแล้วก็เดินจูงมือกันไปสองคนแม่ลูกอะนะคะ จังหวะที่กำลังจะผ่านบ้านหลังหนึ่งคุณนัทบอกบ้านเป็นบ้านแบบสวยอ่ะ
ครับ
เป็นบ้านไม้มีชานหน้าบ้านมีสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยลูกสาวเขาก็เหมือนกับว่า กระตุกแขนเขานิดนึงอะนะคะเขาก็เลยมองหน้าลูกสาวเขาแล้วก็มองสายตาที่ลูกสาวเขามองไปยังสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่ ทีนี้พอเขาเห็นลูกสาวเขามองเนี่ยเขาก็มองตามไปปรากฏว่า เขาอะไม่เจออะไรแต่ลูกสาวเขาพูดว่าเอ๊ะวันนี้ไม่เห็นเลยแฮะ
อืม อืม
สักพักลูกสาวเขาก็ยิ้มแล้วก็อ๋อนั่นไง
อืม
แล้วก็ดึงมือคุณนัทอะนะคะบอกว่าแม่แม่คุณยายคนนั้นน่ะตรงหน้าต่างอ่ะชั้นสองคนนี้แหละที่หนูเจอแบบเป็นประจำ
ครับ
ถ้าเขายิ้มให้ด้วยอะไรเงี้ย คุณนัทเขาก็มองตามแล้วเขาก็ ยิ้มให้กับคุณยายคนนั้นซึ่งมีลักษณะ
อืม
ท่าทางใจดีมากยิ้มแบบดูรู้เลยค่ะเป็นคนใจดีคุณนัทเขาก็ยิ้มตอบแล้วก็ก้มหัวให้นิดนึงอะนะคะ
ครับ
ระหว่างทางที่เขา เดินก่อนจะถึงบ้านนะเขาก็คุยกันสองคนแม่ลูกประมาณว่า หนูเจอทุกวันเลยเหรอ ลูกสาวเขาบอกใช่เจอทุกวันเลยบางวันคุณยายก็เหมือนทำเหมือนแบบเอาดอกไม้เด็ดๆมาแล้วก็ทำเหมือนเป็นช่อเล็กๆให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยคุยกันเลยนะก็แค่แบบยิ้มทักทายเพื่อนเหมือนแบบเพื่อนบ้านหรือเปล่าเพื่อนบ้านใกล้เคียงอะไรเงี้ยคุณน้าเขาก็บอกอ๋อโอเคโอเคก็ไม่อะไร
อืม ครับ
ปรากฏว่าตอนเย็นถึงเวลาดินเนอร์นะคะก็มีลูกสาวเขามีคุณนัทแล้วก็มีสามีคุณนัทอะนะคะ
อืม
ก็นั่งกินข้าวกันพอกินเสร็จคุณนัทเขาบอกเขาไม่รู้นึกยังไงเขาก็ถามสามีเขาว่าแบบ เนี่ยบ้านคุณยายก่อนถึงบ้านเราอ่ะเขาอยู่คนเดียวเหรอลูกเขาสามีเขาไปไหนล่ะ
อืม
สามีของคุณนัทเขาก็บ้านหลังไหน คุณนัทเขาก็เล่าลักษณะอะไรที่พบเจอมานะเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นน่ะนะคะให้สามีเขาฟังปรากฏว่าสามีเขาบอกว่า
อ่า
ไม่มีทางอยู่ตาฝาดแน่นอนเพราะบ้านหลังนั้นน่ะเขาเสียไปหมดแล้วทั้งบ้าน
อ่า ทั้งบ้านเหรอ
เสียไปหมดแล้วทั้งบ้าน
อ๋อ
ซึ่ง คุณยายอ่ะเสียในบ้านแต่สามีคุณยายคุณตานะคะไปเสียที่โรงพยาบาลด้วยแบบความแก่ความชรานะคะ
อืม ครับ อ่า
คุณนัทเขาก็บอกว่าแต่ฉันน่ะเห็นฉันน่ะไม่เท่าไหร่ลูกเราอ่ะเห็นทุกวันเลยนะเห็นเป็นประจำ
เออ ใช่ อ่า
สามีเขาก็บอกว่า ไม่จริงเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะจะไปดูปรากฏพอไปดูอะนะคะ คุณนัทบอกว่าบ้านอ่ะ มันสวยเหมือนเดิมแต่มันรกร้างมันต้นไม้มันเหี่ยวไม่มีใครอยู่อย่างที่สามีเขาบอกจริงๆอะนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องของคุณนัทที่ส่งมาจากประเทศอังกฤษค่ะ
อ่าคุณยายชั้นสอง
ใช่
เสียทั้งบ้าน
พี่แจ็คคุ้นไหมเรื่องเนี้ย บ้านโรงนาของเจนไงนิวซีแลนด์อะ
เหรอ
ใช่คล้ายๆกันเลยแบบนี้เลยที่แบบเจอคนอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เพราะพ่อหนูอ่านเรื่องนี้แล้วหนูรู้สึกว่าเออเหมือนเรื่องเจนเลยแต่แค่คนละประเทศก็เลยโอเคเอาเรื่องของคุณนัทมาเล่าให้ชาวแก๊งได้ฟังกัน
อ่า อืม อืม อื มที่เห็นว่าคนที่อยู่ในบ้านใช้ชีวิตตามปกติอ่า
ใช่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 ค่ะ
อ่าเออเออนะฮะเจน เจนไหนอะไม่ค่อยได้เจอหน้าเขาเลยอะเจนอะอ๋อเขาเพิ่งเล่าไปอุ้ยตายตายโทษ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 
เขาเพิ่งเล่าไป <laughs> เด็กหนุบหนับเด็กหนุบหนับ
อ่าไอเด็กอ้วนอ่า เด็กดุบหนับอ่า น้องเจนเจนเดอะโกส
<laughs> ใช่ค่ะ
เจนบ้า
เจมบา
เจนบ้าเจนบ้าอันนี้คือเรื่องแรกนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะคุณยายชั้นสองเรื่องที่สองชื่อเรื่องแบบหนูเบื่อพ่อเลยเหรอ
ใช่เป็น
ทำไมอะ
เท่าที่เนยอ่านมามันไม่ได้เป็นผีจ๋าขนาดนั้นแต่
อ่า อ่า
หนูรู้สึกว่า ตอนหนูอ่านหนูรู้สึกว่าคุณออยเขาตั้งใจเขียนมาเป็นอย่างดีเลยเรารู้สึกว่าเราอินกับเรื่องนี้
อ่า
ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวของคุณออยค่ะ
ครับ
ประมาณ15-16 ปีที่แล้วนะคะ
อืม
คุณออยเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่กับพ่อเขาสองคน
อืม
พ่อเขาเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นพ่อเนี่ยได้อย่างดีมากแต่
อืม
ข้อเสียอย่างหนึ่งที่คุณออยเขาบอกเขาไม่ชอบแล้วเขาก็เบื่อมากคือพ่อเขาชอบกินเหล้ากินเบียร์
อืม
พอกินเยอะๆอ่ะมันจะมีเหมือนกลิ่นที่แบบติดตัวค่ะ ที่แบบเข้าใกล้ก็รู้เลยเนี่ยไปกินเบียร์มาอะไรเนี่ยเขาบอกเขาไม่ชอบมากเขาไม่อยากอยู่ใกล้พ่อเขาเลย
อ่า อ่า อ่า
ทีเนี้ยค่ะตั้งแต่เล็กจนโตคุณออยบอกว่า พ่อเขาก็กินอยู่อย่างนั้นนะแต่ไปรับไปส่งไม่เคยขาดทำกับข้าวไม่เคยขาดไม่เคยให้ลูกอดเลย
อืม ครับ
จนวันหนึ่งเหมือนแบบประมาณว่าคุณออยค่ะเขาก็โตอะเนาะเขาก็พูดตรงๆว่าเลิกได้ไหมถ้าเลิกไม่ได้จะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วเพราะไม่ชอบ
อืม
แล้วก็เวลาเพื่อนมาก็ไม่อยากให้กินจนดึกจนดื่นจนเสียงดังอะนะคะ พ่อเขาก็บอก ก็เนี่ยชีวิตพ่อแบบเหมือนทะเลาะกันพ่อลูก
อืมอืม
จนเวลาผ่านไปอะค่ะคุณออยบอกว่าพ่อเขาก็ป่วยเนาะแก่แล้วก็สุขภาพไม่ดีป่วยแล้วก็
ครับ
เสียชีวิตไป
อืม
คุณออยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็เสียใจแหละ แต่ด้วยความที่แบบ มันโล่งอะเออมันก็โล่ง
อืม
และนับวันไปนับวันมาจากสิ่งที่พ่อทำให้เขาทุกวันน่ะ
ครับ
มันไม่มีแล้วอะนะคะเขาต้องทำเองใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวปรากฏว่า
อืม
ความรู้สึกที่เขาเคยเบื่อพ่อไม่อยากอยู่กับพ่อกลับกลายเป็นว่าคิดถึงมาก
อืม อืม
เสียใจมากอยากให้พ่อกลับมา
อืม
อืม
และเขาก็เฝ้ารอที่จะ พ่อมาเข้าฝันหน่อยเถอะพ่อมาหาหน่อยเถอะแต่พ่อเขาก็ไม่เคยมาหาเลยนะคะ
อืม
จนกระทั่งเหมือน100 วันนะคะ
อืม
100 วันทำบุญ100 วัน100 วันมาถึง คุณออยเขาบอกว่าเขา อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอยู่เนี่ยแหละและในห้องน้ำอะค่ะมันจะเป็นกระจกบานใหญ่ๆจังหวะที่เขาเหมือนแปรงฟันแล้วบ้วนปากแล้วเงยหน้าขึ้นมา
อืม
เขารู้สึกว่าหน้าของเขาที่สะท้อนอยู่ในกระจกอะมันไม่ใช่หน้าเขา
อ่า อ่า
มันคือหน้าพ่อเขา
ครับ
เขาก็มองค้างอยู่อย่างนั้นน่ะ อุ๊ยขนลุกเขาก็มองค้างอยู่ในกระจกอย่างนั้น
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่ตกอยู่ในภวังค์
ครับ
และหน้าของเขาอ่ะ ก็เริ่มชัดขึ้นว่าเป็นหน้าพ่อเขาแล้ว
อืม
เงาในกระจกก็คือเป็นพ่อเขายิ้มให้
อืม
แล้วอยู่ๆเหมือนเขาก็สะดุ้งอะค่ะ
อืม
ได้สติขึ้นมาก็ปรากฏว่าเป็นหน้าเขาเหมือนเดิม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ตกใจแต่เขาไม่มีความกลัวเลยนะพี่แจ๊ค
อ่า
แล้วคืนนั้นเขาก็เข้านอนปกติปรากฏว่า เขากึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม
เขารู้สึกว่าห้องเขาอะอยู่ๆก็เป็นกลิ่นเหล้า
อืม
กลิ่นตัวของคนที่กินเบียร์มา
อืม
คุ้งเต็มห้องเลยเขาบอกว่าเขาอะไม่กล้าลืมตาแต่เขาอะหลับตาแล้วเขาก็ร้องไห้เพราะเขาเหมือนรู้สึกว่าเนี่ยแหละ
อืม
พ่อกลับมาหาเขา
อืม
ปรากฏเขา หลับไปตอนไหนอะนะไม่รู้นะคะแล้วก็สะดุ้งอีกทีคือนาฬิกาปลุก
อืม
หลังจากนั้นเช้าวันใหม่ขึ้นมาเขาบอกว่า เชื่อไหมว่าความรู้สึกที่แบบคิดถึงพ่อนู่นนี่นั่นมันโล่งมันเหมือนกับแบบโอเคพ่อมาหาเขาครั้งสุดท้ายแล้วนะแล้วเขาก็แบบรู้สึกปล่อยวางรู้สึก
อืม
เหมือนเริ่มใหม่ใช้ชีวิต
อืม
ดำเนินต่อไปใหม่อะนะคะ
อืม
แล้วคุณออยเขาก็บอกว่า เหมือนเขาตอนเนี้ยเขาอยู่ตัวคนเดียวแหละ
อืม
เขานึกย้อนกลับไปในที่ผ่านมาเขารู้สึกว่า พ่อคือคนเดียวที่เขารักแล้วก็เป็นคนเดียวที่เขาเบื่อแล้วก็เป็นคนเดียวที่เขาแบบคิดถึง
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่า ตั้งแต่พ่อเขาเสียเขาไม่เชื่อเรื่องผีเพราะว่าพ่อไม่เคยกลับมาหาเขาเลย
อืม อืม
นี่ก็เป็นเรื่องสั้นๆของคุณออย
เหมือนกันพ่อพี่เสียพ่อก็ไม่เคยมาแต่คนอื่นน่ะเจอจังเลย
ใช่เออใช่ใช่ใช่
ขยันไปให้หวยเขาจังเลย
ใช่ใช่
เลย
คุณออยเขาก็บอกมาว่าญาติเขาอะ
เออ เออ
พูดหมดพูดเหมือนกันหมดเลยว่าฝันถึงพ่อฝันถึงลุงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เคยเลยเขาเจอแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว
เออ เออ เออหรือว่าจิตสุดท้ายของพ่อเขารู้ว่าลูกเบื่อไง
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่มาไงอย่าเบื่อนะคุณผู้ชมผู้ฟังครับอย่าเบื่อพ่อเบื่อแม่เลย
ใช่
มันมีพ่อมีแม่มีครอบครัวคือถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสเหมือนกับในข่าวที่เราดูที่เขาไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นไม่ได้แบบ
ค่ะ อืมอืม
ไม่สมควรที่เป็นพ่อเป็นแม่คนอย่าไปเบื่อเขาเลย
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
นะครับคือตอนที่เขาอยู่อ่ะเบื่อ
อืม
แต่ทีไงพอตอนที่เขาไม่อยู่แล้วอ่ะ ไม่เบื่อแล้วคิดถึง
คิดถึง
มันไม่ได้แล้วนะ
ใช่
มันสายไปแล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนที่ยังมีชีวิตอยู่อ่ะตอนที่ยังอยู่ด้วยกันเห็นหน้ากันอ่ะผมว่าเราทำดีต่อกันเถอะ
ใช่
คือไม่ว่าจะอยู่เป็นใครก็แล้วแต่นะไม่ใช่แค่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผมกำลังพูดถึงคนที่อยู่รอบๆตัวค
รอบๆใช่
นที่เขาดีกับเรา
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเรา
ค่ะ
ทำดีต่อกันไว้เถอะ
ใช่
ถูกป่ะ
ไม่รู้เลยว่าจะแบบจากกันตอนไหนเนาะ ค่ะ
โหสุดท้ายจะต้องมาแบบคิดถึงพ่อจังเลยคิดถึงแม่จังเลยตอนที่ท่านไม่อยู่แล้วอะ
อืม
มาเคาะโลง เรียกกินข้าว มันใช่ไหมอะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้กินอยู่แล้วเราพูดกันตรงๆคือเรียกเพื่อเรียกไปงั้นๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ พิธีเป็นพิธี
แต่กินไม่ได้ไง
ค่ะ
ที่เราทำไปกินไม่ได้
ใช่แล้ว
นะจะมานั่งเสียใจทีหลังอยากให้มาหาจังเลย
สายไป
ไม่ใช่ว่าจะมาหาได้ทุกคนไง
อืม อืมมันเป็นช่วงอายุวัยรุ่นด้วยหนูว่า
อืม
หนูยังเคยเป็นเลยที่แบบแม่โทรตามแม่อะไรยังแบบโอ้ยตามอะไรอะไรอย่างเงี้ยยังเป็น
อืมอืม อืม
แต่พอทุกวันเนี้ย เออเข้าใจแหละ
เดี๋ยวพอวันหนึ่งเราเป็นพ่อเป็นแม่คนน่ะ
เข้าใจแบบ
ตอนนี้เป็นพ่อคนนะยังคิดถึงว่าวันหนึ่งลูก
เข้าใจแหละ
โตขึ้นต้องไปโรงเรียนแล้วจะยังไงวะเนี่ย คือแค่ทุกวันนี้ยังคิดถึงเขาอะนี่ออกมาทำงานก็คิดถึงเอ้ยคิดถึงอะไรเงี้ยก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของเขา
ใช่แล้ว
เพราะนั้นต้องเข้าใจในมุมว่าอ๋อทำไมเขาต้องโทรตามก็มีนะทุกวันนี้จะ50แล้วไปทำงานข้างนอกแม่งโทรตามอยู่เลย
ค่ะ ใช่
กลับหรือยังล่ะลูก
ใช่
ยังไม่กลับเหรอ เขาก็ได้แค่นั้น
ค่ะ
นั่นคือความสุขเขา
ใช่
อ๋อ
อย่างแม่หนูเนี่ยไม่รู้ตอนนี้ดูอยู่หรือเปล่า
อืม
พอเมื่อเช้าว่าดูอยู่เขาบอกว่าพอเขาเห็นว่าจบอ่ะเขาก็ปิดแล้วเขาก็นอนต่อ
อ่าแม่เหรอแม่ชอบดู
ใช่ แม่ชอบดูว่าแบบเขาเหมือนเขาจะชอบตื่นตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยวันไหนจัดรายการ
อ่า นี่แม่น่าจะดูอยู่แหละ
แต่แม่หนูอะเขาพิมพ์ไม่เป็นอะไรไม่เป็นไง
ดูอย่างเดียว
ดูฟังอย่างเดียว
ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวผมฟ้องแม่เอง ไอ้นี่โอ้ยเรื่องเยอะ ไอ้นี่เรื่องเยอะ แต่เขาเก่งนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนแม่ นั่นคือเรื่องจากเมลนะครับที่ส่งเข้ามาที่
ใช่ค่ะ
theghostradiothailand@gmail.com หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ Plus ซื้อลอตเตอรี่ Plus โหลดแอปนก Plus